เคยลองถามตัวเองกันไหมคะว่า ระหว่างพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลยนะ กับไหวพริบที่เราต้องคอยฝึกฝนกันเนี่ย อะไรมันสำคัญกว่ากันแน่ วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบของเรื่องนี้กัน ผ่านนิทานสุดคลาสสิกเรื่องหนึ่งครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือคาถาล่องหนครับผม นี่แหละคือพลังวิเศษที่เป็นเหมือนกับท่าไม้ตายของตัวเอกเราเลย วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ แค่กลั้นหายใจ แล้วก็ร่ายมนต์ พุบ ตัวก็จะหายไปเลย กลมกลืนไปกับอากาศ คือแบบมองไม่เห็นเลยนะ เป็นความสามารถที่ฟังดูแล้ว โอ้โห โกงมาก ไร้เทียมทานสุดๆ ไปเลยครับ แล้วใครล่ะ คือเจ้าของพลังสุดเจ๋งนี้ เขาก็คือ วายุครับผมพญาลิงแห่งป่าหิมพานต์นั่นเอง คือต้องบอกก่อนว่าวายุเนี่ยไม่ใช่ลิงที่ตัวใหญ่บึกบึนกล้ามเป็นมัดๆอะไรแบบนั้นเลยนะ แต่สิ่งที่ทำให้เขายืนหนึ่งเหนือใคร ก็คือพลังที่สืบทอดมานี่แหละครับ พลังล่องหนที่ว่านี่แหละ แต่แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นครับ อยู่มาวันหนึ่งป่าหิมพานต์ที่เคยอุดมสมบูรณ์เนี่ย ก็เจอกับวิกฤตครั้งใหญ่หลวงเลย คือมันเกิดภัยแล้งแบบหนักมากจริง ๆ ครับ แม่น้ำลำธารนี่แห้งขอด ต้นไม้ใบหญ้าก็พากันเหี่ยวเฉาตายไปหมด เรียกได้ว่าไม่มีอะไรให้กินเลย สัตว์ทุกตัวในป่าก็ตกอยู่ในความสิ้นหวังกันหมดแล้ว แต่ว่านะ ท่ามกลางความมืดมิด มันก็มักจะมีแสงสว่างเล็กๆ เสมอ ความหวังสุดท้ายของทุกคนก็คือ ผลไม้สีทองวิเศษจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ครับ แต่ปัญหามันติดอยู่นิดเดียว นิดเดียวจริง ๆ คือไอ้ต้นไม้นี้เนี่ย มันดันไปอยู่ในสวนสวรรค์ของยักษ์ทมิฬสุดโหด ที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุร้าย แล้วก็หวงของแบบสุดๆ ไปเลย แล้วทำไมทุกคนถึงอยากได้ผลไม้นี้กันนัก ก็เพราะว่าพลังของมันนี่ไม่ธรรมดาเลยครับ คือผลไม้แค่ลูกเดียวนะ ลูกเดียวจริง ๆ กินแล้วอิ่มไปได้ถึง 7 วันเต็มๆ โห ลองนึกตามดูสิครับ ในตอนที่ไม่มีอะไรจะกินแบบนี้ ผลไม้ที่ทำให้รอดไปได้ทั้งสัปดาห์เนี่ย มันจะล้ำค่าขนาดไหน มันคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ และในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นหัวใจแบบนี้แหละครับ ที่ฮีโร่ของเราต้องออกโรง วายุตัดสินใจอาสาไปทำภารกิจที่อาจจะไม่มีวันได้กลับมานี่เอง เขาเดิมพันทุกอย่างด้วยพลังเดียวที่เขามี ก็คือคาถาล่องหนนี่แหละ เพื่อจะไปเอาผลไม้แห่งชีวิตกลับมาให้เพื่อนๆทุกตัวในป่าให้ได้ เอาล่ะ ภารกิจเริ่มแล้ว วายุร่ายคาถาปุ๊บ ฟุบ ร่างกายก็ค่อยๆ โปร่งแสง หายวับไปกับอากาศเลย เขาเดินดุ่มๆ ผ่านหน้ายักษ์ทมิฬไปแบบชิวๆเลยครับ เจ้ายักษ์ก็ได้แต่ขมวดคิ้ว เอ๊ะ ได้กลิ่นตุๆ แต่หาตัวไม่เจอ ก็เลยโมโหแล้วก็เหวี่ยงกระบองมั่วไปหมด ด่านแรกผ่านไปสบายๆ ด่านต่อไปแม่น้ำที่จระเข้รอเต็มไปหมดเลย วายุก็ใช้ความเบาของตัวเองนี่แหละ ค่อยๆ กระโดดเหยียบหลังพวกมันไปทีละตัวทีละตัว เหมือนกับเป็นแค่ใบไม้ที่ปลิวลงมา โห ดูเหมือนทุกอย่างจะง่ายไปหมดเลยใช่ไหมครับตอนนี้ แต่ก็นั่นแหละครับ เรื่องราวมันมักจะไม่ง่ายขนาดนั้น เรื่องกำลังจะมาถึงจุดหักเหครั้งสำคัญแล้วครับ เมื่อการพึ่งพาแต่พลังพิเศษอย่างเดียวเนี่ยกำลังจะพาเขาไปเจอกับปัญหาที่ โอ้โห ไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลย และแล้ว ในที่สุด วายุก็ทำสำเร็จครับ เขายืนอยู่ตรงหน้าต้นผลไม้สีทองแล้ว ทุกอย่าง perfect ตามแผนเป๊ะเป๊ะไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ตัวเลยสักนิด แต่เดี๋ยวก่อน ลองคิดดูดีๆ สิครับว่ามันจะมีพลังวิเศษอะไรบนโลกนี้ ที่มันจะสมบูรณ์แบบ ไม่มีจุดอ่อนเลย ไม่มีหรอกครับ และพลังของวายุก็กำลังจะเจอกับข้อจำกัดที่ใหญ่ที่สุด และอันตรายที่สุดของมันแล้ว และนี่แหละครับ คือจุดอ่อนที่เขาพลาดไป ตัววายุเองน่ะล่องหนได้ก็จริง แต่ไอ้เจ้าผลไม้สีทองเนี่ยสิ มันล่องหนไม่ได้ พอวายุเอื้อมมือไปเด็ดมันออกมาจากขั้วเท่านั้นแหละครับ แสงสีทองก็สว่างวาบขึ้นมาทันที คือมันลอยเด่นอยู่กลางอากาศเลย เหมือนมีสปอตไลท์ดวงใหญ่ๆส่องลงมาตรงจุดที่วายุยืนอยู่เป๊ะๆเลยครับ แน่นอนครับ เจ้ายักษ์ทมิฬหันขวับมาทันทีเลย ตาของมันเบิกโพลงจ้องเขม็งไปที่แสงนั้น แล้วก็ตะโกนลั่นสวนเลยว่า ข้าเห็นเจ้าแล้ว ไอ้หัวขโมยล่องหน ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นตัววายุนะ แต่มันก็วิ่งไล่ตามแสงสีทองนั้นแบบไม่คิดชีวิตเลย จากภารกิจที่ต้องเงียบที่สุด ตอนนี้กลายเป็นการวิ่งหนีตายแบบสุดเสี่ยงไปแล้วครับ วินาทีนั้นเอง วายุรู้ตัวทันทีเลยครับว่าแค่พลังล่องหนอย่างเดียวเนี่ย ไม่รอดแน่ๆ เขาต้องเปลี่ยนเกมแล้วครับ เปลี่ยนจากการใช้พลังมาสู้ด้วยปัญญาแทน แล้วในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเอง วายุก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมา แทนที่จะวิ่งหนีไปตรงๆ ให้ยักษ์ตามทัน เขากลับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ใช้จุดอ่อนของตัวเองให้เป็นประโยชน์ซะเลย เขาโยนผลไม้ขึ้นไปบนกิ่งไม้ทางซ้าย ยักษ์ก็หันตามไปทางซ้าย แล้วเขาก็โยนกลับมาทางขวา ยักษ์ก็หันขวับมาทางขวา งงไปหมดแล้ว วายุใช้แสงของผลไม้นี่แหละครับ เป็นตัวล่อ พอเจ้ายักษ์กำลังสับสนหาทิศไม่ถูก เขาก็มุดลงโพรงใต้ดินที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็หนีรอดออกมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับ พอเรื่องจบลงแบบนี้ ถ้าเราลงมานั่งวิเคราะห์กันดูดีๆนะครับ จะเห็นเลยว่าสิ่งที่ทำให้วายุรอดมาได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่คาถาล่องหนอย่างเดียวนะ แต่มันคือการทำงานร่วมกันของทุกอย่างเลยครับ มีทั้งพลังพิเศษที่เอาไว้ใช้ผ่านด่านแรก ๆ มีความคล่องแคล่วว่องไวที่ใช้โยนผลไม้ล่อหลอก และที่ขาดไม่ได้เลยสำคัญที่สุดก็คือสติปัญญาเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เขามองเห็นทางรอดในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะตันไปหมดแล้ว และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ พรสวรรค์หรือพลังพิเศษเนี่ย มันอาจจะช่วยให้เรามีจุดสตาร์ทที่ดีกว่าคนอื่น เหมือนมีทางลัดให้ในตอนแรกนั่นแหละครับ แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะในนิทานหรือในชีวิตจริงของเรา สติปัญญาและไหวพริบในการแก้ปัญหานี่ต่างหาก ที่จะเป็นตัวตัดสินเลยว่าเราจะไปถึงเส้นชัยได้หรือเปล่า เรื่องเล่าในวันนี้ก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับ ว่าพรสวรรค์ที่เราแต่ละคนมีอยู่ ไม่ว่ามันจะเป็นความสามารถด้านไหนก็ตาม สุดท้ายแล้วมันจะมีความหมายสักแค่ไหนกันเชียว ถ้าเราไม่มีปัญญาที่จะนำทาง หรือใช้มันให้ถูกที่ถูกเวลา